ช่วยถือกล้อง เดี๋ยวทำงาน รีวิว
กดเลยวะเนี่ย
กดเรียบร้อย นี่นะครับ วิธีลอกสติกเกอร์นะครับทุกคน นะพูดเลยพูดอะไรก็พูด อธิบาย อธิบายเลยนะ
ไม่เป็น ไม่เป็นอธิบาย
พูดอะไรก็พูด นี่วิธีนะครับ วิธี
แหมพี่น้องครับแหม
พี่ดอยครับ
วิธีลองติ๊กเกอร์นะ
สติกเกอร์ครับทุกคน
มันปิดมาหลายปีแล้วเนี่ย
เออ แตกลายคามแข็งมากทุกคน แข็งมากเลย ลอกมาสองชั่วโมงกว่าแล้ว ยังไม่เสร็จเลย ยังไม่เสร็จเลย
สามวันสามคืนแล้วเนี่ย
โอ้ ได้นิดได้หน่อย ได้ทีละวิธีหน่อยทุกคน มาดูมาดูมาดู นี่นะครับทุกคน ตอนติดง่ายครับทุกคน ตอนเอาออกดูวิธีเอาออก
เอาอย่างเปรี้ยวเลยนะ
เออ เออ ไปกี่นาทีแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งนาทีเองเหรอ
อืม
เอาสักห้านาทีได้ป่ะ โอ้โหหลายนาทีเลยเหรอ นี่นะครับ วิธีลอกสติกเกอร์ทุกคน เออ แข็งมาก
ต้องใช้กำลังแรงๆนะ
อืมต้องใช้แรงนะ
ไม่ใช่กำลังแรงไม่ออกเลยนี่
เออ
เดี๋ยวแล้วติ๊กเกอร์บางนะ ติ๊กเกอร์นานให้ตายพอดี
กรอบ